สวัสดีครับ คนพลิกดวงมาแล้วครับ โดยผมไกรศร ลีลาชัยพิสิฐครับ ชมคลิปนี้จบแล้วช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เชิญรับชมได้เลยครับ คนเกิดวันเสาร์มาดูกันนะครับว่าสัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คนเกิดวันเสาร์จะดวงดีหรือเรื่องมีเรื่องดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณนะครับ เชิญครับ
คนเกิดวันเสาร์นะคะ ได้ไพ่แปดเหรียญนะคะ ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องเงินเงิน
โอ้ดีมากๆ
เพราะเมื่อกี้วันวันศุกร์ก็เป็นเก้าเหรียญเป็นเรื่องเงิน วันเสาร์ก็เรื่องเงินอีกแล้วค่ะ ตอนนี้สมัยนี้เงินเป็นสิ่งสำคัญมากๆ สมัยไหนก็คงสำคัญนะคะ
อันนี้
แต่มันหมายถึงว่าสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่คุณขยันมากๆ ขยันทำมาหากินตัวเป็นเกลียว
อืม
หัวเป็นน็อตตัวเป็นเกลียวกันเลยทีเดียวเชียวแหละ ทำงานจนแบบแทบจะแบบว่าไม่ได้กลับบ้านกลับช่องเลย อาจจะเป็นช่วงที่ดีที่สุดแล้วแหละคุณคะ เพราะตอนนี้ใครๆเขาก็ไม่มีงานทำกันมั่ง หรือถูกลดเวลาการทำงานไปมั่ง ดังนั้นการที่คุณมีงานทำในสัปดาห์นี้ หรือการที่คุณทำงานที่บ้านสัปดาห์นี้จะเป็นสิ่งที่นำโชคมาให้คุณมาก น้ำขึ้นให้รีบตักค่ะ มีงานให้ทำอย่าบ่น ถึงจะเหนื่อย ถึงจะแบบต้องทำ โอ ที โอ แถมอะไรก็แล้วแต่ทำไปค่ะ ตอนนี้เอ่อทำอะไรได้ทำไปก่อน แล้วมันจะนำมาโชคดีของคุณ เพราะว่าคุณจะเป็นคนที่เก่งชำนิชำนาญในงานที่
อืม
คุณได้รับมอบหมายให้ทำนะคะ คุณจะสามารถทำงานได้แล้วก็คือหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยอะ ทำงานอย่างนี้แล้วได้เงินได้ทองแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างนี้นี่แนะนำว่าให้รีบขยันทำมาหากินเลยนะคะ
อืม
ไพ่ใบนี้เน้นเน้นเรื่องเงินอย่างเดียวเลยอะนะคะพี่ไก่
เรื่องเงินเรื่องงาน
ว่าประสบความสำเร็จขยันทำมาหากินค่ะ
นะ ครับงานคือเงินเงินคืองานนะครับไพ่ใบนี้นะครับ
จะได้บันดาล
ถ้าถ้าขยันไว้แปลว่าคุณจะโชคดีจากความขยันหมั่นเพียรของคุณนะครับคนที่เกิดวันเสาร์ทุกคนนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าแล้วสัปดาห์นี้คนเกิดวันเสาร์มีเรื่องอะไรต้องระมัดระวังบ้างนะครับดวงร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับคนเกิดวันเสาร์สัปดาห์นี้สิ่งที่ต้องระวังนะครับราชินีถ้วยนี่ก็คืออันแรกเลยความใจดีความแบบอ่อนไหวความขี้สงสารนะความทำตัวเป็นเป็นแม่เหลือเกินนะครับในที่นี้ผมไม่ได้พูดถึงเฉพาะคุณผู้หญิงนะครับคุณผู้ชายก็เช่นกันนะครับการแบบใจอ่อนแล้วก็ขี้สงสารหรือคอยแต่เอาเอาตัวเองเนี่ยไปทุ่มเทไปดูแลผู้คนที่มากจนเกินไปต้องพูดว่ามากจนเกินไปนะครับเพราะจริงๆแล้วสิ่งนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีการมีจิตใจที่อ่อนโยนการมีเมตตาหรือคอยช่วยเหลือผู้คนเนี่ยเป็นด้านดีของมนุษย์ทุกคนอยู่แล้วนะครับแต่สัปดาห์นี้ไพ่ขึ้นมาเตือนคนเกิดวันเสาร์ว่าด้านนี้ถ้าคุณทำมากเกินไป
ค่ะ ค่ะ
คุณอาจจะเสียเปรียบหนึ่งละ หรือมันไม่ส่งผลดีกับคุณ นั่นหมายความว่าสิ่งที่คุณทำไป มันอาจจะไม่ตอบสนอง อาจจะไม่มีใครเห็นว่าคุณได้ทำสิ่งที่ดีให้กับเขา นั่นคือทำคุณไม่ขึ้นก็เป็นได้นะครับ ดังนั้นสัปดาห์นี้ระมัดระวังเรื่องพวกนี้ ถ้าคุณเป็นคนที่ใจอ่อนอยู่แล้ว อ่อนไหวง่ายอยู่แล้ว และขี้ขี้บริการหรือชอบบริการคนเหลือเกินเนี่ย สัปดาห์นี้นี่เรื่องพวกนี้คุณอาจจะมากเกินเกินเกินขีดความพอดีแล้วทำให้มีปัญหาได้นะครับ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณถูกเอาเปรียบ หรือไม่มีใครเห็นคุณค่ากับสิ่งที่คุณพยายามทำไปก็เป็นไปได้นะครับ สัปดาห์นี้อาจจะหมายถึงเรื่องของบุตรหลานเด็กในบ้านก็ได้นะครับ ระวังหน่อยว่าคุณสปอยมากจนเกินไป ถ้าใครที่มีลูกมีบริวารหรือมีลูกนะครับ ในบ้านเด็กเล็กๆในบ้านนะครับ หรืออาจจะหมายถึงบริวารด้วยก็ได้นะครับ อย่าใจดีจนเกินไปนะ อย่าสปอยจนเกินไป อาจจะนำปัญหามาให้กับคนที่เกิดวันเสาร์ได้นะครับ ถ้าคุณสปอยมากหรือดูแลมากจนเกินไป อาจเขาอาจจะปีนขึ้นหัวคุณเลยนะ ประมาณนั้น เรียกว่าไม่เกรงอกเกรงใจกันนะครับ ก็นำปัญหามาสู่คนที่เกิดวันเสาร์นั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้ามองเป็นเรื่องบุคคลนะครับ สัปดาห์นี้ระมัดระวังหน่อยนะครับ อาจจะหมายถึงลักษณะของผู้หญิงนะครับ ที่เป็นผู้ใหญ่ใจดี โดยปกติท่านดีมากๆนะครับ ถ้าคุณมีคนแบบนี้อยู่ในชีวิตของคุณ หรืออยู่ใกล้ๆนะครับ สัปดาห์นี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เลี่ยงได้เลี่ยงออกมานะครับ ปกติท่านดีนะ ท่านใจดี ท่านเมตตามาก แต่สัปดาห์นี้อาจจะมีปัญหากับคุณได้นะครับ งั้นดูทีท่าให้ดีๆ ถ้าจำเป็นต้องอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว ก็ดูไปเช่น ถ้าเกิดคุณมีคุณแม่ คุณยาย คุณป้าอยู่ในบ้านนะครับ ซึ่งปกติเนี่ย ปกติที่ผ่านมาอาจจะดีมากๆ ไม่ค่อยมีปัญหา แต่สัปดาห์นี้ท่านอาจจะวินวีนหน่อย หรือมีปัญหาได้ หรืออาจจะหมายถึงสุขภาพของพวกท่านก็ได้นะครับ งั้นก็คอยระมัดระวังดูแล้วกันนะครับ คุณลองแอพพลายไปกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้นะครับ ล้วนแต่เป็นเรื่องพวกนี้ ถ้าเรารู้ก่อน เราคอยระมัดระวังตั้งสติให้ดี สิ่งเหล่านี้ก็อาจจะไม่เกิดขึ้น หรือคุณหาทางป้องกันได้ทันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าไพ่จะอวยพรอะไรคนเกิดวันเสาร์บ้างนะครับ รับพรไปเลยนะครับ คนเกิดวันเสาร์ ไพ่ก็ขออวยพรให้คนเกิดวันเสาร์นะครับ สัปดาห์นี้นะครับ เป็นสัปดาห์แห่งมิตรภาพ เป็นสัปดาห์ที่คุณได้รับความรู้สึกดีๆ จากเพื่อน จากมิตรสหายของคุณนะครับ ขอให้เป็นสัปดาห์ที่คุณมีความชัดเจน มีความแน่วแน่ มีความพร้อมที่จะมุ่งหน้าไปสู่สิ่งที่คุณตั้งใจที่จะทำ ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะครับ อย่าได้พะวักพะวง อย่าได้ห่วงหน้าพะวงหลังเด็ดขาดนะครับ ก็ขอให้คุณที่เกิดวันเสาร์โชคดีนะครับ